สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซีซั่นสอง ตอนที่ ห้า สำหรับในเรื่องนะครับ โจซี่ได้รับการรักษาบาดแผลที่ถูกไอเย็นจากภายนอก จากนายแพทย์เฮดวูดทั้งสองคน ซึ่งระหว่างที่เธอรักษาตัวอยู่ เธอแอบส่งข้อความให้เลตัน โดยผ่านทางการค้าระหว่างพรมแดน ซึ่งเมื่อข้อความมาถึง Snowpiercer มีเด็กหญิงจากท้ายขบวนวิ่งนำข้อความไปให้เลตัน ครั้งนี้เลตันได้รับข้อความว่าวิลฟอร์ดกำลังเตรียมการบางอย่าง โดยใช้มนุษย์น้ำแข็ง ทางด้านวิลฟอร์ด เขาได้เรียกผู้โดยสารบางส่วนมาคุยเรื่องหนังสือ ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังวิจารณ์หนังสือ ไซ รปภ.ของวิลฟอร์ด เดินมารายงานกับเขาว่า ตอนนี้ทางฝั่งนั้นเราได้เตรียมการไว้หมดแล้ว วิลฟอร์ดจึงบอกว่า ดีมาก หลังจากนั้น ระหว่างที่โจซี่รักษาตัว เธอได้ยินพวกเฮดวูดคุยกับไซว่า เราจะเริ่มงานคืนนี้ ซึ่งตอนนั้น เธอได้ยินเสียงบ๊อบน้ำแข็งถามว่า ให้บอกของที่มีสีแดงอยู่ในห้องนี้ เธอจึงบอกไปห้าอย่าง บ๊อบน้ำแข็งจึงบอกว่า วิธีนี้จะทำให้เธอคลายความเจ็บปวดได้ ทางด้านเลตัน เขาได้เรียกผู้นำใน Snowpiercer มาคุย ซึ่งเบนและฮาเวียบอกว่า เราได้ส่งเครื่องวัดสภาพอากาศไปบนท้องฟ้า แต่เมลานีไม่ได้เชื่อมต่อกลับมาที่เครื่องวัดสภาพอากาศ อาจจะเกิดปัญหากับเธอที่อยู่ข้างนอกได้ เลตันบอกว่า เราต้องไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด รูสจึงถามว่า แล้วจะประกาศยังไง เพราะผู้โดยสารอยากรู้ความก้าวหน้า เลตันบอกว่า เราต้องโกหกทุกคน เพื่อให้ทุกคนมีความหวัง ทางด้านไพเขาได้แอบทำการค้าในขบวนชั้นที่สอง แต่เขาถูกพบเห็นโดยเทอร์แลน เทอร์แลนสั่งให้ออสไวเลอร์และ เอล เจ ไปจับตัวไพมา เมื่อไพถูกจับตัวมา เทอร์แลนบอกว่าห้ามมาทำการค้าในขบวนชั้นที่สองอีก ไม่อย่างนั้นเขาจัดการขั้นเด็ดขาด ไพจึงไม่พูดอะไร ทางด้านเลตัน เขาได้รับสารจากวิลฟอร์ด ให้เชิญออดลีย์มายังขบวนบิ๊กอลิสเพื่อมาทานข้าวด้วยกัน เลตันจึงถามออดลีย์ว่า ไปได้ไหม ออดลีย์ตอบว่าเธอสามารถไปได้ เลตันจึงให้เบนเนตสอนออดลีย์ในการต่อวงจรที่ตู้ไฟ เพื่อแอบฟังสิ่งที่วิลฟอร์ดพูดในขบวนทั้งหมด เมื่อถึงวันนัดหมาย ออดลีย์ไปยังขบวนรถไฟบิ๊กอลิส เธอไปยังหัวขบวน และได้พบกับอเล็กนั่งอยู่ ทั้งสองจึงคุยกันตามประสาผู้หญิง ทันใดนั้น วิลฟอร์ดปรากฏตัวขึ้น เขาให้อเล็กออกไป ขณะที่วิลฟอร์ดและออดลีย์นั่งคุยกัน ออดลีย์บอกให้วิลฟอร์ดไปเอาน้ำดื่มมาให้เธอดื่ม วิลฟอร์ดจึงเดินไปทำเครื่องดื่ม ออดลีย์ได้โอกาส เธอเห็นตู้ไฟ เธอจึงไขตู้ไฟดังกล่าว แต่วิลฟอร์ดเดินมาซะก่อน ทำให้เธอทำการไม่สำเร็จ ทางด้านเลตันเขาได้พบตัวเทอร์แลนด์ เขาได้บอกให้เทอร์แลนด์อย่ามาแทรกแซงการทำงาน เทอร์แลนด์จึงบอกว่าเขาสังเกตว่าตอนที่มีการค้าระหว่างพรมแดนจะมีเด็กหญิงวิ่งจากท้ายขบวนไปหัวขบวนเพื่อนำข่าวไปให้เลตัน ถ้าเขาบอกเรื่องนี้กับวิลฟอร์ด spy ในขบวนบิ๊กอลิสจะเกิดอะไรขึ้น เลตันจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับซาร่า ซาร่าจึงบอกว่าถ้าเลตันไม่จัดการเทอร์แลนด์ เทอร์แลนด์จะกลายเป็นปัญหาในวันข้างหน้าแน่ๆ เลตันบอกว่าเขาไม่สามารถจัดการด้วยตนเองได้ ซาร่าจึงบอกว่าแต่เลตันสามารถใช้คนอื่นได้นะ เลตันจึงคิดอะไรได้ หลังจากนั้นเลตันจึงไปพบกับไพและบอกให้ไพฆ่าเทอร์แลนด์ ไพบอกว่าเขาไม่คิดจะฆ่าใครมานานแล้ว เขาไม่อยากทำงานนี้จริงๆ แต่เขาจำใจต้องทำเพื่อเลตัน หลังจากวันนั้นไพจึงประดิษฐ์มีดและไปพบกับเทอร์แลนด์ซึ่งเขาได้รับการอำนวยความสะดวกจากพวกทหารและตำรวจในขบวน เมื่อไพเจอเทอร์แลนด์ เทอร์แลนด์เรียกหาออสไวเลอร์ ไพบอกว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ เทอร์แลนด์จึงหยิบมีดพุ่งเข้าใส่ไพ แต่ไพสามารถหลบได้ทันกระหน่ำแทงเทอร์แลนด์จนเทอร์แลนด์ตายในที่สุด ทางด้านลูส เธอประกาศกับผู้โดยสารว่าการวัดอุณหภูมิของโลกผ่านไปได้ด้วยดี เรากำลังจะกลับไปรับเมลานีกลับมา ทางด้านโจซี่ หมอเฮดวูดบอกว่าเธอต้องกินยาสลบ เพราะเราจะทำการผ่าตัดตรงไหล่ เมื่อโจซี่ได้รับยาสลบ ขณะนั้นหมอเฮดวูดเดินไปหยิบของ เธอรีบคายยาสลบแล้วซ่อนไว้ ซึ่งบ๊อบน้ำแข็งเห็นสิ่งที่เธอทำทั้งหมด ระหว่างการผ่าตัด โจซี่ได้ยินสิ่งที่หมอทั้งสองคุยกัน ว่าช่างรถไฟใน Snowpiercer จะเริ่มปฏิบัติการคืนนี้ เมื่อผ่าตัดเสร็จ เธอรีบส่งข้อความเตือนไปให้เลตัน ซึ่งตอนที่ส่งข้อความนั้น บ๊อบน้ำแข็งเห็นเข้าพอดี เขาบอกให้โจซี่ส่งยาสลบมา เธอจึงส่งยาสลบให้บ๊อบน้ำแข็ง บ๊อบน้ำแข็งจึงไปนอนต่อ เมื่อเลตันได้รับข้อความ เขาจึงให้รถพร้อมตำรวจไปโบกี้ที่ช่างรถไฟอยู่ เมื่อเลตันและโรสไปเจอกับบอสโควิดซึ่งเป็นหัวหน้าช่างรถไฟ เลตันรีบถามว่าช่างรถไฟคนอื่นอยู่ไหนกันหมด หลังจากนั้นเลตันและโรสได้รับรายงานว่าช่างรถไฟทั้งหมดถูกใครบางคนฆ่าตายทั้งหมด เบสที่เห็นศพช่างรถไฟ เธอตกใจอย่างมาก เลตันจึงสั่งให้โรสปิดพรมแดนและนำตัวออดลี่กลับมา ทางด้านออดลี่กำลังกลับมาที่พรมแดนพร้อมวิลฟอร์ด เธอพบว่าใน Snowpiercer กำลังมีเรื่องวุ่นวาย วิลฟอร์ดจึงถามว่าเธอจะมาอยู่ด้วยกันไหม ออลลี่จึงหันหลังให้ Snowpiercer และกลับไปหาวิลฟอร์ด จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้าสำหรับความรู้สึกหลังรับชม เลตันต้องแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ และวิลฟอร์ดเริ่มทำอะไรบางอย่าง ในเรื่องตอนต่อไปน่าจะสนุกมากขึ้นครับ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ